เปิดวินาที หลุยส์ สก็อต ว่าที่คุณพ่อได้เจอกับลูกครั้งแรก เรียกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆสำหรับว่าที่คุณแม่คุณพ่อป้ายแดงอย่างคู่ของนุ่นรมิดากับสามีหลุยส์ สก็อตหลังจากที่รอคอยอยากมีลูกมานานหลายปีและเพิ่งออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องสมใจแล้ว และล่าสุดนุ่นรมิดาก็ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจวินาทีที่พ่อลูกได้เจอกันครั้งแรกสีหน้าอารมณ์ของหลุยส์ สก็อตนั้นชัดมากคงไม่ต้องบอกว่าดีใจแค่ไหนที่จะได้เป็นพ่อคนแล้วคุณพ่อถึงกับร้องไห้ปาดน้ำตาและแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า วินาทีพ่อลูกได้เจอกัน 22 June 2568 The First Time You Meet a New Chapter 129202 Louis Scott รวมถึงแฟนๆและดาราด้วยกันก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะมากรวมถึงซึ้งไปด้วยกับคลิปนี้เช่นเห็นคลิปแล้วน้ำตาคลอไปด้วยเลยยินดีและดีใจกับน้องทั้งสองอีกครั้งนะจ๊ะถ้าเห็นหน้าลูกตอนคลอดมาจะเป็นยังไงเนี่ยยอยยินดีด้วยมากๆครับดีใจด้วยนะคะนุ่นคุ้มค่าการรอคอยยินดีด้วยนะคุณพ่อน่ารักที่สุดซึ้งงงอะแม่เงอดีใจกับพี่นุ่นพี่หลุยด้วยงับบก Congratulations to you both ยินดีด้วยนะคะ นุ่นรมิดาโพสต์หลังหวยออกยกให้ลูกน้อยในท้องเป็นอภิชาติบุตร